ไม่อยากผมร่วงจนเสียบุคลิก ทำตามคลิปนี้เลยค่ะ หนึ่ง ลดความเครียดพักผ่อนให้เพียงพอ สอง ดูแลเรื่องอาหารการกิน สาม ใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติไร้สารเคมี อย่างเช่นฮาวิล่าของเราปราศจากสารเคมี ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆกับโปร PayDay ช็อปสุขใจได้ของแถม ลดผมร่วง เพิ่มผมหนา บำรุงผมสวยกับฮาวิล่านะคะ รอบนี้จัดเต็มให้ถึง สอง เซตด้วยกัน โปรที่หนึ่งชุด H แปดสิบเอ็ด แชมพูลดผมร่วง สามร้อย ml หนึ่ง ขวด มาคู่กับแฮร์โทนิคปลูกผม หนึ่งร้อย ml อีก หนึ่ง ขวด แถมฟรีครีมนวดผมสูตรทองคำขาว หนึ่งร้อยห้าสิบ ml อีก สอง หลอด จากราคาปกติ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ชุดที่ สอง ชุดโปร เอ็ม เจ็ดสิบห้า แชมพูลดผมร่วง สามร้อย ml หนึ่ง ขวด มาคู่กับแฮร์โทนิคปลูกผม หนึ่งร้อย ml อีก หนึ่ง ขวด และยังแถมฟรี เซรั่มสปาผมสวย ห้าสิบ ml อีก หนึ่ง ขวด จากปกติราคา สองพันแปดร้อยสามสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เฉพาะวันที่ ยี่สิบสี่ กันยาถึง สอง ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ และมาดูแลผมสวยสุขภาพดีด้วยกัน ด้วยฮาวิล่านะคะ